น้องๆของเรานี่ก็ได้ช่วยเหลือกันเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้เห็นแล้วนะคะ จากไฮไลท์ก็คือมีการมาแสดงเปิดหมวกที่ตึกทิปโก้นี่เองนะคะแล้วก็
ตั้งแต่ช่วงเช้าอะคุณวันนี้นะฮะ
ใช่โอ้โหแล้วก็แบบว่ารวบรวมเงินมากมายเลยนะคะ เพื่อที่จะไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ทุกๆฝ่ายนะคะ ตอนนี้กำลังระดมทุนนะคะ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนๆ ผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมกันอยู่นะคะ น้องๆ AF7 ของเราก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะ วันนี้รวมตัวกันที่ตึกทิปโก้ค่ะ เพื่อมาเปิดหมวก เพื่อหารายได้ไปสมทบทุนช่วยๆกันนะคะ วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างบรรยากาศจะเป็นไง แล้วก็จะเรียรายเงินได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ขอบอกว่าลุยทุกชั้นไป
ก็วันนี้มาเชิญชวนชาวทวิชันมาบริจาคเงินให้คนอีสานและประเทศไทยทุกคน
มั่วมั่ว บ่แมนบ่แมน มา บริจาคกันด้วยครับ อยากให้มาช่วยกัน
มาดูคู่นี้ เรียกว่าเสียงดังกว่าชาวบ้านเขา
ครับ
อุปกรณ์นี้เตรียมเองเลยว่างั้น
แน่นเลย
แน่นอนครับ
เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงน้องๆเขาก็จะแบบจ๊ะแต่เราก็เป็นให้ข้อมูลไป
เราเป็น ใช่เราต้อง
ว่าแบบช่วยต้องช่วยน้ำท่วมยังไงที่ไหนเข้ามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะคะ
ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
นี่เห็นบอกว่าวิธีการ
ครับผม
เชิญชวนนี่พูดยังไงนะคุณ
โอ้เรานี่จะมาเรียกได้ว่าลัดเลาะกันมาอย่างพ่อค้าแม่ค้าเลยทีเดียวนะฮะ
บางครั้งพี่แบบงงเอ๊ะสวัสดีค่ะเข้ามาคิดว่ารถกับข้าวมาหรือเปล่าไม่ใช่อาจจะงงว่ามีกับข้าวมาขายในทิปโก้ไม่ใช่
ฮะ ใช่ไม่ใช่นะ จุดนี้เราโบกมือดักกวักมือเรียกเลยนะครับเหมือนงานลูกทุ่งสัญจรเลย
ถูก เราบอกเลยหยอดไปปุ๊บใครเป็นสิวเป็นฝ้าหายทันที
ใครนะ ใครหน้าดำหมองคล้ำนี่
ผลบุญไงพี่ผลบุญผลบุญ
ใครหน้าดำหมองคล้ำนี่แบบหยอดเงินปุ๊บโอ้โหใสปิ๊งนะฮะ
หน้าใสผ่องเด้งขึ้นมาถูก
โดยทั่วไปได้เรียกว่าเปิดหมวกร้องเพลงนะคะแต่อันนี้เป็นการเปิดกล่องร้องเพลงค่ะ ซึ่งได้รับความสนใจจากบรรดาแฟนคลับ แล้วก็ทีมงานพนักงานที่อยู่ที่ตึกทิปโก้นี้มากทีเดียวค่ะ
ก็เลิกกันแล้วให้มันจบจบไป ก็เลิกกันแล้วเรื่องเดิมไม่ต้องแคร์
ที่ผ่านมาทำไมไม่บอก เธอไม่รักทำไมไม่บอก พูดออกมา ที่เธอไม่รักกัน
อันนี้เรียกว่าอะไรคะเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เรียกว่ากองมือครับผมกองแอฟริกันนะฮะอ๋ออันนี้มั่วเอาครับ
โอเคจังหวะมา
ครับ ไม่บอกเอาพี่ร้องหน่อยแล้ว
พูดออกมา
เดี๋ยวเอาแบบเป็นคาราโอเกะเลยนะพี่ทำได้
เธอไม่รักกัน
เอ้า
ไม่มีใจ
เอามาเอาเก็บร้องหน่อยเก็บร้อง
มาบอกกันในวันที่รักกันใจ บอกฉัน บอกใจ
เพลงนี่จะไม่เพราะเลยถ้าขาดการเขย่าของน้ำแข็งนี้
ใช่ครับ คือเป็นส่วนสำคัญมากครับการเขย่าไข่นี่ ถ้าขาดไปนี่ timing เพลงอาจจะตกได้เลย เป็นพื้นฐานหลักของเพลงเลยครับ
เรียกว่าเป็นเรื่องการเขย่านี่มือหนึ่งเลย
มือหนึ่งเลยครับการเขย่า
เนี่ยยังเขย่ามือเดียวนะ
ฮะ
หลังจากเดินขึ้นไปตั้งแต่โหชั้นบน จนตอนนี้มาเปิดหมวกเรียบร้อย เป็นยังไงบ้างกล่องแต่ละคนคะ
ก็ดีครับทุกคนก็ดีมากครับร่วมกันทำบุญอย่างแบบเยอะกันเยอะๆเนี่ยครับจะเต็มกล่องแล้วครับ ก็เป็นน้ำใจคนไทยครับในเวลาที่ทุกคนลำบากก็จะช่วยกันครับ รู้สึกดีใจครับ
โอ้แบบ คือยังไงคนไทยก็รักกันอะเนาะใครเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเราเราก็ต้องช่วยกันเองยิ่งวินาทีนี้แล้วนะคะ เราอาจจะไม่ใช่โอเคบ้านเราอาจจะไม่ได้น้ำท่วมเอง แต่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่พอจะทำอะไรได้เราก็ยินดีที่จะช่วยนี่เลยค่ะ คนนี้ค่ะ ข้างพี่เนี่ยเต็มเต็ม
ถูก อ๋อ
ใช่ครับ
บอสจะ
กินแล้วมันเศร้าครับ
ไหนเล่าหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับผมตอนนี้ก็ที่ลพบุรีนะครับผมบ้านอยู่ท่าวุ้งก็น้ำก็ขึ้นมาสูงมากครับผมเพราะว่าที่บ้านแบบทำงานเกษตรด้วยครับเลี้ยงปลาก็ประสบปัญหาเยอะครับ เพราะว่าพอน้ำท่วมขึ้นมาปลามันก็ว่ายหนีออกไปหมดครับ
เข้าใจความรู้สึกเลย
เข้าใจแล้วเพราะว่าบอสก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับ แต่ว่าพอมาเจอก็รู้แล้วว่ามันลำบากเพราะว่าพ่อก็บอกว่าเออแบบมันขับรถออกไปไหนก็ไม่ได้ แล้วแบบว่าพอจะไปซื้อของหรือว่าอะไรเงี้ยแบบมันก็ซื้อไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำท่วมอยู่เพราะไม่มีรถออกไปครับผม
บ้านอย่างบ้านของกินที่สมุยครับตอนนี้เริ่มมาแล้วฮะแล้วคือภาคใต้นี่คือตอนนี้เนื่องจากว่าคุณแม่เป็นคนใต้คือภาคอื่นกินอาจจะยังไม่รู้ปัญหาแต่ว่าอย่างที่ใต้เองตอนนี้นี่คือแบบทุกคนก็ลำบากมากโดยเฉพาะที่เขาทำประมงกันที่เขาทำต้องออกทะเลอะฮะ
เงินวันนี้ของพวกเราเนี่ยจะไปมอบที่ไหนนะคะ
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ซึ่งจะเป็นเงินทั้งหมดเลยวันนี้ที่เราจะเดินสายกันทั้งหมดเนี่ยจะบริจาคให้มูลนิธินี้หมดนะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่าบ้านน้ำท่วมประสบปัญหาขาดทุนขายของไม่ได้ออกไปทำอะไรไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้ไม่ต้องเครียดนะคะ มันจะเป็นอีกเรื่องหนึงที่จะผ่านไปแล้วเราทุกๆคนเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ลดไปแล้วไม่ลดยังไงเราก็อยู่เคียงข้างกัน แล้วก็จะช่วยเท่าที่จะช่วยได้นะคะ AF7 ยินดีค่ะ
แล้วก็นี้ต้องขอบคุณแฟนๆ พี่ๆ ที่ตึกทิปโก้ด้วยนะวันนี้มาร่วมกันบริจาคยังไงแล้วพวกเราลากันไปตรงนี้พร้อมกับขอบคุณพี่ๆเขากันนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ
บ๊ายบายครับ
สู้ๆ เย้ fighting เย้
นี่นะครับก็เป็นหนึ่งกิจกรรมซึ่งคงจะทั้งวันนั่นแหละเพราะว่าตอนเที่ยงผมทำ
ค่ะ
สดใช่ไหมครับเขาบอกว่าน้องๆเนี่ยร่วมเล่นดนตรีเปิดหมวกถึงประมาณบ่ายสองกว่าๆใช่แล้วครับ
อืม ใช่เพื่อรวบรวมเงินนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทาง True Corporation ของเราค่ะก็จะขอนะคะเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆทั้งหลายนะคะร่วมกันนะคะบริจาคช่วยคนที่ประสบอุทกภัยกันนะคะผ่านทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
ครับผม ถูกต้องแล้วครับ
โดยสามารถโอนเงินเข้านะคะตามหน้าข้างหน้านี้เลยนะคะก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะชื่อบัญชีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เลขที่บัญชีค่ะ 4016363199 นะคะสาขาย่อยสำนักพระราชวังค่ะ
ครับ หรืออีกหนึ่งธนาคารนะครับธนาคารทหารไทยครับชื่อบัญชีเดียวกันมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เลขบัญชีครับ046 2447 772สาขา สนามเสือป่านะครับหรือถ้าใครเนี่ยต้องการที่จะนำใบไปลดหย่อนภาษีนะครับก็แฟกซ์เอาชื่อแล้วก็ที่อยู่ของคุณนะครับส่งมาที่เบอร์
ค่ะ
02 281 1423
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็2เบอร์ที่เห็นอยู่บนหน้าจอครับผมช่วยกันเยอะๆแล้วกันนะฮะ